เพิ่มความหอมให้ตัวครีมของเรานะครับ ใส่แนวนี้ละกัน นี่ นะ เป็นไส้แบบนี้เลย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MixYK Channel นะครับ วันนี้นะครับก็มาอยู่กับมิกนะครับในช่วงทำไปเรื่อยนะครับทุกคน ก็ ช่วงนี้นะครับมิกก็จะเป็นช่วงที่มิกทำขนมหรือไม่ก็ทำ ของคาวของหวานนี่แหละ ก็เป็นช่วงใหม่นะครับที่เป็นรายการเลย เป็นช่วงที่อยู่ในช่องของมิกนี่นะครับ เพราะว่า ว่างๆ เพราะว่าแบบว่างๆเนาะก็ไม่มีอะไรทำก็จะมาทำขนมหรือไม่ก็มาทำกับข้าวเนาะลงในช่องนี้กันโอเคครับ ซึ่งเมนูในวันนี้นะครับก็ขอบอกเลยครับว่ามันง่ายมากเลยนะครับ มีวัตถุดิบไม่กี่อย่างเองนะครับ นั่นก็คือแซนด์วิชผลไม้ครีมสดนั่นเองครับทุกคน นะครับได้ยินชื่อก็ ก็เป็นครีมสดผลไม้แค่นี้เนาะก็ไม่ยากเท่าไหร่นะโอเคครับเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเราไปทำกันเลยครับทุกคน ก่อนอื่นนะครับมิกก็จะมาเตรียมผลไม้ของเรานะครับซึ่งผลไม้ของเราที่จะใช้ในวันนี้นะครับก็มีกล้วยหอมนะครับสตรอเบอรี่แล้วก็กีวีนะครับซึ่งเพื่อนๆสามารถใช้อย่างอื่นได้หลายอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นองุ่นส้ม มะละกอมะม่วงทุเรียนอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆนะที่เพื่อนๆอยากกินนะนะก็เอามาใส่ในแซนด์วิชของเราได้นะครับโอเคครับเดี๋ยว เราจะมาเตรียมกันเลยนะครับ เราก็จะหั่นเป็นชิ้นแบบพอดีคำนะแต่เราต้องดูด้วยนะว่าเราจะใช้แบบไหนนะเพราะว่าบางทีเราก็ บางทีเราก็ถ้าเราจะหั่นเป็นบางทีก็หั่นเป็นสามเหลี่ยมบางทีก็หั่นเป็นสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ว่าเราจะหั่นแบบไหนนะเราก็ต้องดูผลไม้ของเราด้วยว่า มันจะเขาเรียกว่าไงอ่ะ มันจะพอดีกับ แซนด์วิชที่เราจะใช้หรือเปล่าคือยังไงคือมันรูปทรงมันจะเป็นไปตามแซนด์วิชที่เราจะหั่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยอือฮึ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวมิกจะมาเตรียมกล้วยกันก่อนเลยนะครับ โอเคครับเราก็หั่นผลไม้กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปตีวิปปิ้งครีมกันเลยนะครับ
A few moments later.
ตอนนี้นะครับมิกก็ได้ไปเตรียมวิปปิ้งครีมมาเสร็จแล้วนะครับ ซึ่งมิกใช้เป็นของเดลี่นะครับเพราะว่ามันเป็นครีมสดนะครับซึ่งมันจะได้กลิ่นความหอมมันอะไรมากกว่านะครับอของเดลี่นะครับมันจะตีขึ้นคืออุณหภูมิมันต้องนิ่งอ่ะ มันถึงจะขึ้นอ่ะอันนี้มิกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าตีขึ้นมามันจะมันจะขึ้นหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย ของ non dairy มันจะขึ้นง่ายกว่านะ โอเคครับ เดี๋ยวมิกจะ ใส่ น้ำตาลไอซิ่งลงไปพร้อมเลยนะ แค่นี้เราก็ได้มาแล้วนะครับ เนี่ยครับ เราก็ได้แล้วนะครับ ประมาณนี้ เพื่อเพิ่มความมีรสชาตินะครับ นี่ก็จะใช้ครีมชีสนี่นะครับ ใส่ลงไปนะครับ ให้มันมีความเปรี้ยวขึ้นอะไรหน่อยนะครับ อือฮึ นั่นนะครับ ครีมชีสนะครับ พักไว้ที่อุณหภูมิห้องก่อนนะครับ ก่อนที่จะนำมาใช้ในการทำขนมแต่ละครั้งนะครับ เราก็ตีผสมกันเลยครับ ตอนนี้นะครับ มิกก็ได้ตี เสร็จเรียบร้อยนะครับ ครีมของเรานะครับ พอเราได้ประมาณนี้แล้วใช่ไหมครับ เพื่อเพิ่มความหอมนะครับ มิกก็จะใช้ กลิ่นวานิลานะครับ ไปประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะ เอ๊ะ หนึ่งช้อนชาก็ได้ หนึ่งช้อนชานะครับ เพิ่มความหอมให้ตัวครีมของเรานะครับ แล้วก็ตีเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำตัวแซนด์วิชกันเลยนะครับ ถูกไหม ถูกแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวมิกใช้เป็นขนมปังไร้ขอบนะครับ ในการทำเพื่อมันจะได้ดูสวยงามนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยว ขั้นแรกนะครับ ก็ ปาดครีมไป ชั้นหนึ่งก่อนนะครับ ปาดครีม อันนี้เก็บไว้ก่อน นะครับ ปาดไป เพื่อรองชั้นหนึ่งนะครับ อืม จะใช้ถุงบีบก็ได้นะ มันจะได้ง่ายๆฮะ เพื่อนๆ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามิกจะขอใส่สตรอเบอรี่ก่อนเลยนะครับ ใส่แนวนี้ละกัน นะครับ ปั๊บ นะครับ อุ้ยสองลูกก็เต็มแล้วอะ ลูกมันใหญ่มาก มิกจะใส่ไปสักสามลูกนะครับ อือหือ โอ้โห ล้น ล้นขนมปังเลย ไอ้มัน คือใส่ถุงบีบง่ายกว่าทุกคน ใส่ถุงบีบง่ายกว่า นะ แล้วอัน ขอบขอบขอบนะครับ แล้วก็จะใส่ อืม อะไรนะ สตรอเบอรี่ที่ตัดครึ่งนะครับ ตรงขอบขอบทั้งสองด้าน นี่นะครับ ว้าย มันเปื้อนอะ ใส่ถุงมือเหมือนเพิ่มความยากในการทำนะ เฮ้ย อันนี้มันใหญ่ สตรอเบอรี่ลูกใหญ่มาก นะ เราก็ ปาดครีมทับลงไปเลยนะครับ แล้วเราก็ปาดครีมทับลงไปเลยนะครับ นี่ ก็ จะเอามาห่อแซนด์วิชของเราเพื่อนำไปเข้าตู้เย็นนะครับ เพื่อ ที่เข้าตู้เย็นก็เพื่อให้ วิปปิ้งครีมของเรานะครับ เขาเซ็ตตัวนะครับ อืม เดี๋ยวนะ จะกลับยังไงดี นี่ อุ้ย อุ้ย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  เขาใช้มีดอันนี้ตัดเลยนะ เขาตัดกันยังไงวะ คือเราเหมือนไม่มีความรู้เลยอะแบบ ตรงอันนี้ยังไม่ได้ห่อนะ เดี๋ยว เราจะมาแรปข้างๆอีกรอบหนึ่งเช่ อืม ซึ่งตอนนี้ก็เละแล้ว ตามภาพที่เห็นครีมมันมาเปื้อนขนมปัง แต่ก็ได้อยู่นะ อือฮึ ไม่คิดว่ามันจะนิ่มขนาดเนี้ย แล้วก็ได้มานะครับ เดี๋ยว มิกก็จะเอาสองชิ้นนี้นะครับไปแช่ช่องฟรีซนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้แต่ถ้าแช่ช่องธรรมดาก็ชั่วโมงสองชั่วโมงเนี้ยครับ โอเคครับเดี๋ยวมิกจะมาหั่นให้ดูนะครับพอแช่เสร็จแล้วโอเคครับโอเคครับตอนนี้นะครับมิกก็ แช่ ขนมปังของเราเราเรียกอะไรแซนด์วิชของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ครีมก็เซ็ตตัว ประมาณนึงแล้วนะครับ มิกเข้าช่องแช่แข็งเลยนะช่องฟรีซนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงนะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาตัดกันเลยนะครับซึ่งมิกก็ไม่รู้ว่าอันไหนเป็นอันไหนนะ ก็ อืม นี่นะครับ เปิดอันนี้ก็ได้ นี่ นี่ นะ เป็นไส้แบบนี้เลย นี่นะครับ อันนี้มันมันเป็นรูอะมันใส่ไม่เต็มอะ เดี๋ยวเราพักน้องไว้ตรงนี้ก่อนนะ เราจะมาตัดทุกอันเลยว่า ครีมมันจะไปเปื้อนนะ เวลาเราตัดอันอื่นอะอืม นี่นะครับ ว้าว นี่นะครับ เป็นกล้วยใช่ นี่ อันนี้ก็คือกล้วย นะครับเราพักน้องไว้ก่อน ตัดด้านไหนเนี่ย ด้านนี้โอเค อืม มากระเด็น นี่นะครับ สตรอเบอรี่ของเรา อันนี้น่าจะเป็นกีวีล้วนเลยนะ เพราะมันเหลือสุดท้ายแล้ว แล้วก็ตัด นี่ ใดๆก็คือพลาสติกเหนียวมาก นี่นะครับ โอเคครับเดี๋ยว มิกก็จะใส่กล่องนี้นะครับ นี่ ที่อันนี้ นะครับนี่นะครับก็จบไปแล้วนะครับกับการทำนะครับนี่ครับเป็นแซนด์วิชผลไม้ครีมสดนะครับที่มิกได้ทำนะครับก็คือทำง่ายมากก็คือ ตีวิปปิ้งครีมแล้วก็หั่นผลไม้แค่นี้นะครับ แล้วก็มีขนมปังวัตถุดิบสามอย่างเอง แต่ถ้าเพื่อนๆอยากเพิ่มรสชาติก็อย่างที่มิกใส่อะครับก็มีที่มิกเพิ่มก็มีตัวของอะไรนะครีมชีสแล้วก็มีน้ำตาลไอซิ่งแล้วก็มีกลิ่นวานิลลานะครับที่เพิ่มลงไปเพื่อให้มันมีรสชาติที่มากขึ้นนะครับหรือว่าถ้าเพื่อนๆไม่อยากใส่นะครับเพื่อนๆก็จะใช้แค่วิปปิ้งครีมอย่างเดียวก็ได้เหมือนกันนะครับ อืมมันก็รสชาติดีนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับช่วงทำไปเรื่อยนะครับก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้มิกด้วยนะครับกดกระดิ่งให้มิกด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของมิกนะครับสำหรับวันนี้นะครับมิกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ บ๊ายบาย